ครับท่านผู้การครับอันนี้คือดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีการล็อกรถใช่ไหมฮะท่านผู้การมีหลากหลายวิธีการป้องกันครับตั้งแต่เรื่องของ
ครับ
GPS ล็อกดิสเบรก ล็อกเบรกนะครับแล้วก็ ล็อกรถและพวงมาลัยล็อกล้อโอ้โหถ้าเกิดติดได้ขนาดนี้นะท่านผู้การนะ
ครับ
ผมว่าโจรก็ไม่กล้าไม่อยากที่จะฟันฝ่าอุปสรรคพวกนี้ไปได้
ครับก็อันนี้เป็นวิธีการแนะนำประชาชนนะครับในการป้องกันระวังเรื่องรถ
ครับ ครับ
นะครับก็ เราทำไว้10,000 แผ่นแจกไปตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับก็
อืม
มีเสียงตอบรับมาดีนะครับว่าอยากได้เพิ่มตอนนี้ก็กำลังหาทุนอยู่
ครับ
นะครับก็ในนี้ก็จะบอกว่า
อืม
เรามีรถคันหนึ่งเนี่ยเราควรจะระวังป้องกันรถเรายังไง
ครับ นี่ท่านผู้การช่วยบอกประชาชนหน่อยว่าคนที่รักรถเนี่ยนะมาช่วยกันลงทุนตรงนี้ฮะช่วยกัน
เริ่มตั้งแต่
บริจาคเพื่อที่จะเอาไปทำโบชัวตรงนี้นะเพื่อไปแจกประชาชนนะครับวิธีการดีมากเลยข้างในผมอ่านคร่าวๆนะบอกว่าล็อกกันไว้คือวิธีการล็อกกันไว้คือข้อที่1 1 ถึง 9เลยใช่ไหมครับ
มีทั้งหมดเนี่ย10 กว่าข้อนะครับ
10 กว่าข้อฮะ
ครับ
1อ๋อ10 ด้านหลังนี้ด้วยนะครับ
13 ข้อ 13 ข้อครับ
13 ข้อนี้คือง่ายๆคือข้อที่1คืออะไรฮะ ข้อ1เป็นลักษณะของล็อกเอาไว้ก่อน
ของการล็อกครับของการล็อกนะครับ
การล็อกนะฮะ ปกปิดมันไว้
ปกปิดก็คือ
คือทรัพย์สินที่อยู่ในรถเนี่ยพยายามปกปิดหน่อยบางๆหน่อย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็3คือ
ติดตั้ง
พิจารณาติดตั้งเครื่องกันขโมย
สัญญาณการขโมย เครื่องการขโมยนะครับ
แล้วก็อย่าโชว์ความรวยเลิศหรูเอาไว้
ครับ
หมายบางคนขับรถเบนซ์ขับรถมันมาโชว์แป๊บเดียวทุบไม่ถึง3
ครับ ครับ
นาทีก็ลักทรัพย์สินไปได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ เสริมรั้วให้แข็งแรง
ก็อย่างประเภทรถที่จอดในบ้าน
ครับ
นะครับ ก็ไม่ใช่จอดแล้วเปิดหน้าบ้านไว้หลาเลย
ครับ
ครับก็ต้องมีล็อก อย่างอื่นไว้พอสมควร
ครับหลากหลายวิธีการแนะนำนะฮะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลทำโบรชัวร์ตรงนี้ไว้แต่นี้ขาดงบประมาณ
ครับ ก็ คืองบประมาณตรงนี้หมดไปละโบชัวเราก็แจกไปเยอะละใกล้หมดละ
ครับ ครับ
ถ้ามีคนต้องการเพิ่มก็จะพิมพ์เพิ่ม
ครับ
นะครับแต่ว่า ก็ ขาดงบประมาณไปนิดนึง
ขาดงบประมาณนิดนึงฮะ
กำลังหาอยู่ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ไหมประชาชนที่ชมรายการอยู่นะจะ ให้ไปหาที่ท่านผู้การที่ไหนดีเพื่อที่จะช่วยกันพิมพ์โบรชัวร์ตรงนี้
ก็ ผมประชาสัมพันธ์ไปถึง ศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถเลยนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลที่ ตึก191นะครับ
ครับ
ตรง
พญาไทดับเพลิงพญาไท
แยกศรีอยุธยา ครับตรงข้ามกับโรงพยาบาลสงฆ์ศูนย์ปราบปรามรถเนี่ยอยู่ที่นั่นหมายเลขโทรศัพท์ก็1599เป็นของ
ครับ
ศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถของตล.นะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับลองไปดูรายงานพิเศษของทีมข่าวระวังภัยของเรานะครับว่าการโจรกรรมรถยนต์ดูเหมือนว่าจะเป็นการโจรกรรมรถแบบหรูแล้วมาสวมทะเบียนนะฮะลองติดตามดูครับ อ๋อนี่ขายรถทางเน็ต
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ร่วมแถลงจับกลุ่มผู้ต้องหาขายรถมือสองผ่านทางอินเทอร์เน็ต2คนคือนายธีรศักดิ์บุญเลาะและนายวัชรชัยเหลืองสำลิดพร้อมของกลางเป็นรถยนต์มือสองจำนวน9คันที่ผู้ต้องหาปลอมแปลงเอกสารคู่มือรถพร้อมทั้งทะเบียนรถยนต์เพื่อหลอกขายเหยื่อผ่านทางเว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสอง
สืบเนื่องมาจากมีการประกาศขายทางอินเทอร์เน็ตนะครับโดยนำรถที่ถูกโจรกรรมมานำรถที่ขาดไฟแนนซ์หรือบางทีนำรถที่หลบเลี่ยงการเสียภาษีจากประเทศมาเลเซีย แล้วมาสวมทะเบียนนะครับแล้วไปเสนอขายทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
การจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากผู้เสียหายไปซื้อรถยนต์มือสองผ่านทางเว็บไซต์แต่ถูกกลุ่มหลอกลวงที่เข้ามาเสนอขายผ่านทางเว็บไซต์โดยนำรถยนต์ที่ผิดกฎหมายซึ่งเป็นรถที่ได้จากการโจรกรรมรถหนีภาษีจากประเทศเพื่อนบ้านมาสวมทะเบียนและจำหน่ายรวมถึงรถหนีไฟแนนซ์โดยทั้งหมดกลุ่มคนร้ายจะนำมาสวมทะเบียนขายและมีผู้หลงซื้อเป็นจำนวนมากแต่เมื่อซื้อมากลับไม่สามารถโอนรถที่กรมขนส่งทางบกได้เนื่องจากเป็นรถยนต์ที่ผิดกฎหมายและมีการทำทะเบียนปลอมพร้อมกับแก้ไขเลขตัวถังรถยนต์
และนี่ก็คือรถของกลางนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดเข้ามาได้นะครับซึ่งถูกโจรกรรมแล้วก็นำไปสวมทะเบียนหลอกขายให้กับประชาชนทำให้ประชาชนหลายคนนั้นได้รับความเดือดร้อนครับ
ส่วนการล่อซื้อนั้นพบรถยนต์ยี่ห้อเบนซ์รุ่น E200 สีเทาติดป้ายทะเบียนคระฆังชชิง 6202 กรุงเทพมหานครและรถยนต์ยี่ห้อ BMW รุ่น 522 สีเทาติดป้ายทะเบียนขอไข่จอจาน 8822 กรุงเทพมหานครซึ่งผู้ต้องหานำรถยนต์มาส่งที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอตรวจค้นและจับกุมและพบว่ารถยนต์ทั้งสองคันเป็นรถยนต์ที่นำเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย
รุ่นนี้รุ่นใหม่แต่เอาป้ายเมื่อ เบนซ์เมื่อปี 30 เนี่ยมาสวม แล้วมาหลอกขายคือถ้าสมมติว่าคนไม่รู้ธรรมดา ก็วิ่งได้แต่ถ้าเวลาไปจดทะเบียนเนี่ยเขาตรวจสอบปุ๊บมันคนละเรื่อง
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองให้การรับสารภาพว่าทำมาแล้ว2คันได้ค่าจ้างคันละ 5,000 บาทโดยจะมีขบวนการปลอมแปลงบัตรประชาชนรูปถ่ายรวมถึงที่อยู่ใช้ปลอมแปลงเอกสารราชการเพื่อใช้ปลอมแปลงสมุดทะเบียนรถซึ่งทำให้ยากต่อการจับกุมเช่นกัน
ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยถ้าผู้ใด มีความสนใจจะซื้อ รถทางอินเทอร์เน็ตขอให้ท่านระมัดระวังนะครับเพราะว่าจะมีแก๊งและกระบวนการในการนำรถซึ่งถูกโจรกรรมก็ดีรถซึ่งขาดไปนั้นก็ดีหรือรถซึ่งนำเข้าหลบเลี่ยงภาษีเนี่ยมาสวมทะเบียนปลอมก่อนที่จะทำการมอบเงินมอบทองเนี่ยคือเดิมเนี่ยเขาใช้การโอนลอยแล้วก็ไปโอนทะเบียนทีหลังนะครับแต่ถ้าท่านไม่แน่ใจเนี่ยท่านอย่ามอบเงินไปแล้วให้ไปตรวจสอบหรือว่าไปทำการโอนกันที่ขนส่งทางเจ้าที่ขนส่งเนี่ยจะตรวจสอบให้ว่าเป็นรถที่ ถูกต้องหรือเปล่านะครับ
อย่างไรก็ตามยังมีผู้ต้องหาที่หลบหนีการจับกุมคือนายบุญหริกนาคศักดิ์เสวีรวมถึงนายเป้ที่เป็นนายทุนใหญ่ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
ป้องกันไงดีครับท่านผู้การไม่ให้ถูกหลอกในลักษณะคล้ายๆกับแก๊งนี้
แก๊งนี้เป็นแก๊งที่ ลงขายรถทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
ส่วนรถที่เอามาขายเนี่ยก็จะเป็นรถที่ลักมารถหนีไฟแนนซ์รถ นำเข้าจากต่างประเทศโดยผิดกฎหมายนะครับพวกนี้ก็จะมาปลอมเลขเครื่องเลขตัวถัง
ครับ อืม
แล้วก็มาสวมกับทะเบียนรถเก่า
ครับถ้าเกิดสมมติผมซื้อเนี่ยผมจะรู้ตอนไหนว่าถูกหลอกฮะ
รู้ที่ขนส่งครับ
โอนไม่ได้
โอนไม่ได้ ครับ
ตรวจสอบมาว่ามีเลขอะไรถูกลบถูกสวมถูกอะไรเรียบร้อยหมดเลย
ครับ ครับ
อย่างนี้คือเวลาเราจะตรวจสอบเลขด้วยตัวเองได้ไหมฮะ
ตรวจสอบเลขที่ด้วยตัวเองเนี่ยก็ดูได้ถ้าเลขมันไม่เนียนนะฮะ
ครับ
ผมว่าสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลองตรวจสอบที่ขนส่ง
อันนี้คือบทเรียนของคนที่โอนลอย
ครับ
ทางที่ดีคือไม่ต้องโอนลอยไปโอนกันที่ขนส่งเลยถ้าเกิดจะซื้อรถแพงขนาดนี้
เดี๋ยวนี้ก็ลำบากนะครับผมว่าเวลาซื้อรถเนี่ยเซ็นโอนลอย จะไปรู้อีกทีก็ต้องไปรู้ที่
ขนส่ง
ขนส่งหรือ ถ้าเราจะตรวจสอบก็ต้องไปโอนกันที่ไฟแนนซ์นะครับว่าซื้อดาวต่อซื้ออะไรต่อเนี่ยน่าจะต่อหน้าไฟแนนซ์
ครับ
ครับ
กระบวนการที่ทำการหลอกลวงลักษณะนี้ น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ไหมฮะ
ก็ ขบวนการนี้ยังขึ้นไม่ถึงตรงนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เพิ่งจับโปสเตอร์นี้ออกมาก่อน
ครับ
นะครับในโปสเตอร์เนี่ยก็จะเป็น บุคคลที่มีหมายจับเกี่ยวกับเรื่องการโจรกรรมรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์
ครับ
นะครับทั้งหมดเนี่ยมี71หมาย
ครับ
นะครับในพวกนี้เนี่ย เราให้สน.ท้องที่ในกรุงเทพในนครบาลกับปริมณฑลเนี่ย
ครับ
ส่งหมายจับทั้งหมดมา
ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ
ครับ
ทั้งหมดส่งมาก็ประมาณ500หมาย
โอ้ครับ
500หมายเนี่ยเรามาคัด ทิ้ง
ครับ
ก็คือเป็นหมายที่ไม่มีคุณภาพก็คือ นายหมูไม่ทราบนามสกุลนายแมวไม่ทราบนามสกุลระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร
ครับ ครับ
นะครับก็คัดออกไป จนกระทั่งเหลือประมาณ100กว่า
ครับ
จาก100กว่าเนี่ยเราก็มาดูพฤติกรรมเขาว่าเป็นแก๊งจริงหรือเปล่าหรือว่า
ครับ
ลักเพราะ มีโอกาสลักถึงลักอันนั้นก็ตัดออกไปนะครับก็จะเหลือพวกแก๊งต่างๆ
ครับครับ ครับ ครับ
จริงๆนะครับก็จะมีแก๊งลักรถนะครับ
ครับ
พวกด้านบนนี่ก็จะเป็นแก๊งลักรถนะครับ
อันนี้เป็นแก๊งเลยใช่ไหมคือ
เป็นแก๊งเลยเป็นแก๊งอาชีพอย่างเดียวเลยลักรถ
ครับ ครับ
นะครับ มีอู่ชำแหละรถ
ครับ
อู่ชำแหละรถก็คือรับรถที่รับมา
รับของครับ
10 นาทีเหลือแต่โครงประตูไปทางล้อไปทาง
ครับ
10 นาทีเองเหรอ
ใช้เวลาน้อยขนาดนั้นเลยครับ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
รถคันใหญ่ๆนี่นะฮะ
คันใหญ่ๆครับ
โอ้โหครับ
ครับก็จะมีแก๊ง ตั้งบริษัทขึ้นมา
ครับเป็นแชร์
หลอกเป็นแชร์
ครับ
ให้คนไปดาวน์รถมาแล้วก็เอามาไว้ที่บริษัทเพื่อจะปล่อยให้เช่า
ครับ ครับ
เดือนแรกคุณเอาไป 30,000 เดือนที่2 30,000ไอ้พวกนี้พวกประชาชน
ครับ
พอเห็นว่าได้ตังค์ง่าย
ครับ
เอาตังค์มาไม่ไปใช้ไปดาวน์รถเพิ่ม
ครับ ครับอ๋อครับ
นะครับสรุป
ก็คือไปลงทุนเพิ่มอีก
ก็หายทั้งแก๊ง
ครับ
ทั้งรถด้วย
ครับ
นะครับรถพวกนี้ก็มีจำนวนมากพอสมควรก็กำลังตามกันอยู่
ครับ ครับ
นะครับ มีแก๊งลักมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะครับ ก็ สรุป ถามว่าพวกนี้เนี่ย
ครับ
ตำรวจทั่วๆไปคุ้นหน้าคุ้นตาไหม ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่า
ครับ
ผมอย่างที่ผมบอกแล้วว่า คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ยตำรวจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องรถก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาพวกนี้นะครับแต่ว่าไอ้ตำรวจทั่วไปเนี่ยไม่คุ้นหรอก
ครับ ครับ
ที่เราทำประกาศสืบจับอันนี้ขึ้นมาเนี่ย เหตุผลหนึ่งนะครับเป็นเรื่องการจำกัดเสรี
ครับ
ทางความเคลื่อนไหวของเขา
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเดิน ลักตามตลาดตามห้างสรรพสินค้า
ครับ
โดยไม่มีคนรู้จักคุณอีกต่อไปแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ได้แล้ว
ต่อมานี้ต้องมีใบหน้าปรากฏแล้วนะทีนี้เมื่อทำออกมาแล้วครับ เป็นแผ่นอย่างเงี้ยครับจะมีโอกาสเข้าไปติดตามห้างตามอะไรไหมฮะ
ก็อย่างนี้ครับคือเราจะมีปัญหานิดนึงว่า
ครับ
ทุกรูปภาพเนี่ยต้องมีการอัปเดต
ครับ ครับ
ถ้าจับแล้วต้องคาดหน้าเขาออก
อ๋อครับ
นะครับตอนนี้เราแจกไปที่สถานีตำรวจก่อน
ทุกท้องที่มีหมดครับ
นะครับ ทุกท้องที่ในนครบาลมีหมดแล้วก็
ครับ
ตอนนี้ก็ได้รับ การร้องขอจาก โรงพักรอบๆกรุงเทพ
ครับ
นะครับว่าอยากได้ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องพิมพ์เพิ่ม
ครับ
นะครับ